ถือว่าจัดสรรได้ดีตรงนี้เลยท่านผู้ชม ใหญ่มากสำหรับห้องโถงห้องนั่งเล่นนะ ห้องครัวเขาเนี่ยทำไว้ข้างนอกให้เราเวลาเราทำอาหารเสร็จเราก็มาตั้ง มีเฟอร์นิเจอร์ละมีโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์อาจจะทำเคาน์เตอร์บาร์แยกนะทำที่นั่งนะเฟอร์นิเจอร์รับแขกส่วนด้านบนเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะนี่สวยมากนะคะ LED เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึง6จุดด้วยกันค่ะส่วนไฟนะคะไฟโชว์ด้านหน้าเราเข้ามาหูหรูจังสไตล์อังกฤษเลยเพราะว่าความสูงเขาสูงมากนะคะสูงโปร่งเย็นสบายนะคะด้านในก็สีขาวสวยนะคะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้น้องเอ๋ที่จังหวัดระยองนะคะอยู่ซอยนิคมพัฒนาซอย8ค่ะท่านผู้ชมพามาชมโครงการบ้านละออสวยๆค่ะท่านผู้ชมสไตล์นอร์ดิกทรง L ค่ะหลังนี้นะคะมีพื้นที่ถึง 54.5 ตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน100 ตารางเมตรประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวจอดรถได้ถึง3คันแบบจุๆเราเข้าไปรับชมในตัวบ้านกันเลยค่ะไปค่ะ นี่ค่ะโครงการหมู่บ้านละออนะคะท่านผู้ชมคะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถได้จุๆถึง3คันนะคะเริ่มต้นที่ราคาเนี่ย 2xx 2 ล้านต้นๆเท่านั้นนะคะบ้านพร้อมอยู่นะคะกู้ได้เลยนะคะติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงไม่ต้องโทรหาหนูนะเบอร์โทรศัพท์นี่เลยค่ะ 0810663815 นะคะโทรสอบถามได้เลยว่ามีคนจองหรือยังนะคะอยากจะมาชมบ้านนะคะไปเราไปชมของจริงกันเลย โครงการบ้านนะคะมีตอนนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด2หลังค่ะท่านผู้ชมนี่ สวยมากสไตล์นอร์ดิกนะคะหลังเป็นกระเบื้องด้วยนะคะส่วนโรงจอดรถเนี่ยต่อเติมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หลังแรกนะคะแล้วก็หลังที่2ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมคะรีบมาจับมาจองก่อนได้นะคะของแถมมีเยอะมากมายค่ะ นี่น้องเอ๋จะพาไปรับชมสำหรับหลังนี้นะคะถือว่าจัดสรรพื้นที่ได้ดีและลงตัวมากๆค่ะ มีประตูเนี่ย สองด้านเลยนะท่านผู้ชมคือด้านนี้เนี่ย คือพี่ยังไม่เทฟุตบาทเนาะทางขึ้นนะคะ ด้านนี้ บานใหญ่เนี่ย เปิดไปเลยจ้ะ <laughs> เปิดไปเลยจ้ะนะเดินดีๆนะเพราะยังทำไม่เสร็จก็ตรงนี้จอดรถได้2คันนะตรงนี้ก็มีประตูด้วยนะคะจอดรถอีก1คันก็เป็น3คันพอดีนะคะสำหรับตรงนี้เป็นพื้นที่ลงจอดรถคือจัดให้เราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พร้อมกับปลูกสวนหญ้าให้เราด้วยถ้าซื้อวันนี้แล้วก็จองวันนี้นะคะมีโรงจอดรถมีไฟโคมที่สำคัญจัดแต่งได้ดีตรงนี้เลย นะไว้เก็บอุปกรณ์ทำสวนหรือว่าไว้เก็บรองเท้าเราได้นะคะน้องเอ๋จะเปิดให้ดู ถือว่าดีนะจัดสรรมาให้เราดีมากเลยเหมือนบ้านสไตล์ต่างประเทศท่านผู้ชมยุโรปยุโรปหน่อยนี่ค่ะเข้ามารับชม เห็นไหม สวยอ่ะคือจัดแต่งมาให้เราดีแล้วแล้วพี่เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขา ออกแบบเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของงานนะคะส่วนประตูทางเข้าบานใหญ่มากเลยค่ะเป็นแบบมินิมอลมินิมอลนะคะนี่เลยบางท่านถามว่า location ใกล้อะไรบ้างเหมาะกับการซื้อหรือเปล่านะ location นะคะใกล้กับโรงพยาบาลนิคมนะคะพัฒนานะใกล้สถานที่ราชการนะใกล้ตลาดสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมากมายในพื้นที่นิคมค่ะใกล้อุตสาหกรรมด้วยนะคะท่านผู้ชมของแถมวันนี้นะคะฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะคะน้ำเป็นประปาด้วยนะคะส่วนฟรีระบบรั้วด้วยเป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติแต่เขายังไม่ได้ติดตั้งนะคะอันนี้คือเราแบบเข้าบ้านตึ๊บเลื่อนเลยไม่ต้องใช้มือเปิดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะและฟรีแอร์2ตัวต่อเติมหลังคาเนี่ยลงจอดรถให้ไปแล้วเนาะปั๊มน้ำแท้งน้ำเคาน์เตอร์ครัวด้านหลังและตกแต่งหญ้าด้านข้างทั้งหมดเลย ถือว่าจัดสรรได้ดีตรงนี้เลยท่านผู้ชม ใหญ่มากสำหรับห้องโถงห้องนั่งเล่นนะ ห้องครัวเขาเนี่ยทำไว้ข้างนอกให้เราเวลาเราทำอาหารเสร็จเราก็มาตั้ง มีเฟอร์นิเจอร์ละมีโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์อาจจะทำเคาน์เตอร์บาร์แยกนะทำที่นั่งนะเฟอร์นิเจอร์รับแขกส่วนด้านบนเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะนี่สวยมากนะคะ LED เนี่ยตืดตืดตืดถึง6จุดด้วยกันค่ะส่วนไฟนะคะไฟโชว์ด้านหน้าเราเข้ามาหูหรูจังสไตล์อังกฤษเลยเพราะว่าความสูงเขาสูงมากนะคะสูงโปร่งเย็นสบายนะคะด้านในก็สีขาวสวยนะคะปูด้านรอบด้วยค่ะท่านผู้ชมขาด้วย นี่ตัวนี้บัวล่าง <laughs> นะปูกระเบื้องสีขาวนะคะไซส์60 x 60ส่วนปลั๊กใช้งานเนี่ยโอ้โหเยอะมาก1 2 3 4นะคะ4จุดนะคะด้วยกันท่านผู้ชมและมีหน้าต่างบานใหญ่ บานนี้ด้านล่างเนี่ยเป็นบาน fix ด้านบนเนี่ยคือเปิดซ้ายเปิดขวารั้วรอบขอบชิดนะคะนี่ทำรั้วไว้ให้เราแล้ว อ่ะไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมกับห้องนอนห้องที่1กันเลยค่ะ นี่มีตู้คอน sumer ด้วยระหว่างทางเนี่ยความกว้างประมาณ1เมตร20นะคะท่านผู้ชมมีไฟด้วยตลอดทางนะอ่ะเข้าห้องแรกก่อนเลยดีกว่า สำหรับห้องที่1นะคะ บ้านโครงการเนาะบางครั้งเราไม่ได้วัดขนาดนะท่านผู้ชมอยากจะดูของจริงก็สามารถโทรหาได้นะคะอันนี้เลยค่ะ สำหรับห้องนอนที่1มีไฟให้4จุดนะคะสำหรับ LED ปลั๊กใช้งานเนี่ย3จุดด้วยกัน มีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดซ้ายเปิดขวาได้หมดเลยเปิดรับลมส่วนด้านล่างเป็นบานฟิก ราคาพร้อมที่ดินเนี่ย54 ตารางวานะคะ 54.5 ตารางวาแล้วก็ได้บ้านจัดส่วนจัดสัดจัดส่วนได้ดีนะคะแนะนำเลย2ต้น2ล้านต้นๆเท่านั้นถือว่าโอเคเลยนะคะ ของแถมก็ฟูลแล้วนะให้เขาติดตั้งแอร์ให้เราเลยตัวเราก็ซื้อเองนะคะเราซื้อก่อนใครบอกขอ3ตัวได้ไหม <laughs> สำหรับนะคะห้องนอนห้องที่2เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะมีปลั๊กใช้งานด้วยกันทั้งหมด3จุดเหมือนกันนะคะไฟด้านบน4จุดด้วยกันส่วนหน้าต่างหูให้เป็นบานใหญ่ให้ฟูจริงๆนะให้ฟูจริงๆนะถือว่าเขาให้ เขาเรียกว่าเข้ากับทรงบ้าน <laughs> เข้ากับทรงบ้านเลยนะคะต่อกันที่ห้องต่อไปนะคือห้องนี้คือห้องน้ำระหว่างกลางนะห้องรับแขก เข้ามาดูซิโอ้โห สำหรับภายในห้องน้ำนะคะปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยนะคะมีช่องระบายอากาศด้วยนะคะ1บานแล้วก็มีช่อง service มีไฟ2จุดด้วยกันนะคะไฟ modern ด้วยท่านผู้ชม LED นะคะส่วนด้านนี้เป็นชักโครกเป็น one piece นะโอ้โหยี่ห้อ Harfer เลยนะคะยี่ห้อนำชั้นนำนะคะเมื่อไหร่จะเข้าบ้านหนู <laughs> ยี่ห้อนี้นะคะชักโครกนะคะอ่างล้างหน้ากระจกสองหน้า ฝักบัว มี floor drain 2ตัวเวลาล้างพื้นเนี่ยระบายได้ดีเลยนะส่วนด้านนี้ก็ทำ ปลั๊กไว้สำหรับเครื่องทำอุ่นแล้วแต่ยังไม่มีนะขอพี่เขาก็ได้นะ <laughs> ลองขอพี่เขาดูนะคะห้องต่อไปนะคะเราเอกจะพาไปรับชมกับห้องนอนห้องที่3แล้วค่ะห้องนี้จะมีห้องนอนที่เป็นขนาดใหญ่ใหญ่จริงท่านผู้ชมลองดูสิ เนี่ยแล้วอยู่หน้าบ้านด้วยมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ดีหน้าต่างเนี่ยให้ไปเลยจ้ะฟูฟูถึง3บานด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้นะคะแล้วเราก็มองเห็นทิวทัศน์ได้ดีมาซื้อก่อนก็ดีนะคะยังไม่มีเพื่อนบ้านก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้แบบเงียบสงบ นะ ใกล้แหล่งชุมชนไปง่ายนะคะออกถนนใหญ่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะห้องกว้างมากใหญ่จริงๆและมีห้องน้ำในตัวด้วยเข้ามารับชมในห้องน้ำกันเลยค่ะ ในห้องน้ำให้อะไรบ้างนะคะก็ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้ามีหน้าต่างระบายอากาศด้วยนะคะมีฝักบัวมีชักโครกมีอ่างล้างหน้าแบบขาครึ่งนะคะแบบแขวนกระจกสองหน้านะบ้านเพิ่งสร้างใหม่เลยค่ะท่านผู้ชมยังไม่ได้แกะงาน <laughs> ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม นะ ลองมาชมได้นะคะคืออย่างนี้นะคะท่านผู้ชมขาเรามีเห็นเราขับรถผ่านไปเราเห็นบ้านโครงการสวยๆก็อยากจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นไอเดียสำหรับใครที่แบบจบใหม่ช่วงนี้โหคนจบมันเยอะนะคะจากกรุงเทพอยากจะมาทำงานแถวๆนิคมอุตสาหกรรมเยอะนะคะหนูแนะนำเลยนะคะหลังนี้ตอบโจทย์นะท่านผู้ชมแล้วก็ เดินไปนิดนึงไม่ถึง100 เมตรอะนะก็ถึงถนนแล้วนะคะเราไปชมด้านหลังสักนิดนึงดีกว่าค่ะด้านหลังก็จะต่อครัวนอกมา หน้าต่างก็สวย ออกมาเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะต่อครัวนอกให้ด้วยนี่ อันนี้สิเขาเรียกว่าใช้งานได้จริงเวลาเราเข้ามาอยู่ไม่ต้องวุ่นวายกับห้องโถงเราบางครั้งทำกับข้าวโอ้กลิ่นย้อนนะคะนี่เลยค่ะมีซิงค์ล้างจานมีปลั๊กใช้งานมีคำเคาน์เตอร์ไว้อนาคตเราซื้อแล้วก็ต่อครัวหลังหัวหลังนู้นหลังแรกเขาก็ต่อครัวหลังมาปึ๊บทำเป็นห้องครัวเล็กๆได้เหมือนกันจัดสวนเดินรอบบ้านกันไปเลยค่ะ โอเคนะคะวันนี้นะคะน้องเอ๋พามารับชมบ้านสวยๆจังหวัดระยองแล้วนะคะใครสนใจซื้อได้โดยตรงไม่ต้องโทรหาหนูนะหนูไม่ได้เซลล์นะ บางท่านอยากจะซื้อบ้านซื้อกับพี่เขาเลยนะใส่เบอร์ไว้ให้ต้นคลิปแล้ววันนี้น้องเอ๋ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บภาพเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ